ชายคนนั้นวางมือบนครอบแก้วด้วยความช่วยเหลือของแขนกลไฮเทคเขาก็ทุบกระจกแตกได้อย่างง่ายดายอาวุธของชนเผ่าโบราณชิ้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาคลอหยิบมันลงมาทันทีเขาใช้แขนกลไฮเทคอีกครั้งเพื่อช่วยขจัดสนิมออกจากค้อนอย่างรวดเร็วค้อนที่เต็มไปด้วยสนิมก็เปลี่ยนไปกลายเป็นเหมือนใหม่เอี่ยมคลอเข้าไปใกล้ๆดงดูกลิ่นของเงินทองก็โชยมาเตะจมูกที่แท้แล้วเจ้าสิ่งนี้ทำมาจากโลหะที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลคลอใช้แรงหักด้ามจับแล้วเก็บมันไปไม่รอช้าคืนนั้นเขาก็เอามันมาที่คาสิโนเพื่อขายต่อโดยไม่รู้เลยว่าในคาสิโนมีคนมากหน้าหลายตาแฝงตัวอยู่เต็มไปหมดเตรียมพร้อมจะจับกุมเขาและผู้ซื้อก็คือหนึ่งในนั้นตัวตนที่แท้จริงของเขาคือเจ้าหน้าที่ CIA คลอมาถึงก็รูดซิปกางเกงลงทันทีทำเอาเจ้าหน้าที่ตกใจจนไม่กล้ามองตรงๆเขาหยิบค้อนออกมาจากเป้ากางเกงวางมันลงบนโต๊ะเพื่อทำการซื้อขายแต่ในตอนนั้นเองนายพลแห่งอาณาจักรชนเผ่าตัวตนถูกจับได้โดยพวกเดียวกันโดยไม่คาดคิดการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังจะปะทุขึ้นทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดการซื้อขายถูกขัดจังหวะ บ่อนคาสิโนตกอยู่ในความโกลาหลในทันทีท่ามกลางความสับสนวุ่นวายกษัตริย์ทีชัลล่าปีนขึ้นไปชั้นสองเพื่อสกัดทางหนีของคลอภายนอกคลอแซงทำเป็นยอมจำนนแต่ลับหลังกลับแอบเปิดใช้งานแขนกลเทคโนโลยีเตรียมพร้อมที่จะลงมือกับทีชัลลา เขายกตู้เซฟขึ้นมาป้องกันการโจมตีของคลอเงินดอลลาร์ปลิวกระจายเกลื่อนพื้นในพริบตาคลอฉวยโอกาสขับรถหนีไปจากที่เกิดเหตุในช่วงเวลาคับขันนายพลเอาอุปกรณ์ควบคุมไปติดไว้บนรถคันหนึ่งจากนั้นขับรถอีกคันไล่ตามคลอ ขณะที่เครื่องจำลองเริ่มสแกนตัวรถในห้องแลบ รถเก๋งจำลองก็ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเจ้าหญิงชูรีรีบเข้าไปนั่งในตำแหน่งคนขับควบคุมรถในที่เกิดเหตุจากระยะไกลรถก็สตาร์ทและไล่ตามไปทันทีพี่ชายก็แปลงร่างทันทีให้ชุดแบล็คแพนเทอร์คลุมร่างของเขาร่วมมือกับน้องสาวตีลังกากลับหลับอย่างสวยงามขึ้นไปบนหลังคารถสองพี่น้องก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วพอเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งลูกน้องให้แยกย้ายกันไปนายพลจึงเลือกไล่ตามได้แค่ทางเดียว เมื่อเห็นว่ารถคันหน้าขวางทางอยู่ แบล็คแพนเทอร์กระโดดไปด้านข้างทันทีดริฟต์เข้าโค้งด้วยตัวเองจากนั้นก็กระโดดขึ้นไปบนฝากระโปรงหน้ารถรอจังหวะเขาหาจังหวะเหมาะกระโดดขึ้นไปบนรถของศัตรูท่ามกลางหากระสุนของศัตรูก็กระชากหลังคารถออกดึงคนขับออกมาแล้วเหวี่ยงทิ้งไปบนถนนแล้วก็กระโดดกลับไปที่รถของตัวเองจากนั้นรถของศัตรูก็เสียการควบคุมพุ่งชนเข้าข้างทางอีกด้านหนึ่งนายพลปีนออกมาจากหน้าต่างรถจากนั้นก็ปีนขึ้นไปบนหลังคารถหาจังหวะที่เหมาะสมแล้วพุ่งหอกยาวออกไปสุดแรงพุ่งเข้าใส่รถอย่างแม่นยำทำให้ศัตรูเกิดความตื่นตระหนกรถพังยับคนตายคาที่พอเห็นท่าไม่ดีก็เหยียบคันเร่งเต็มที่ซิ่งหนีแต่ก็สลัดนายพลไม่หลุดด้วยความร้อนรนเขาโผล่ออกนอกหน้าต่างรถเปิดใช้งานแขนกลยิงปืนใหญ่หนึ่งนัดโดนรถที่นายพลอยู่แป๊ะๆรถยนต์ถูกระเบิดแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆในพริบตาโชคดีที่นายพลมีฝีมือดีเขาใช้ฝากระโปรงรถหลบหลีกอันตรายได้อย่างชาญฉลาดแต่น่าเสียดายเขาพลาดกับศัตรูไปโชคดีที่ตอนนั้นแบล็คแพนเทอร์ไล่ตามมาทันแล้วไม่คิดว่าคลอจะใช้ไม้เดิมซ้ำยิงปืนใหญ่อีกครั้งทำลายรถจนแหลกน้องสาวร่วงลงกับพื้นเมื่อเครื่องจำลองเสียหาย แบล็คแพนเทอร์ถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไปเขาใช้จังหวะกระโดดเกาะกำแพงตึกแล้วพุ่งตัวไปยังรถของคลออย่างรวดเร็วจากนั้นใช้มือเปล่าถอดดุมล้อหน้าซ้ายออกมาทำให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเสียหลักพลิกคว่ำคลอได้รับบาดเจ็บสาหัสค่อยๆคลานออกมาจากรถแบล็คแพนเทอร์กางกรงเล็บเพื่อจะเข้าไปจับกุมเขาไม่คิดว่าคลอจะดิ้นรนเฮือกสุดท้ายปืนใหญ่อีกลูกยิงถล่มเข้ามาผลคือพลังงานทั้งหมดถูกชุดแบล็คแพนเทอร์ดูดซับไว้แบล็คแพนเทอร์พุ่งเข้ามากระชากแขนกลออกและนำตัวคลอมารับโทษต่อมาคลอถูกนำตัวไปสอบสวนที่สำนักงานใหญ่ CIA แต่คาดไม่ถึงว่าเพิ่งจะถูกจับได้ไม่ทันไรพรรคพวกก็บุกมาชิงตัวไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มถอดเสื้อออกเผยให้เห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยตุ่มปมตุ่มปมแต่ละตุ่มบนตัวเขาหมายถึงหนึ่งหัวของศัตรู ลูกพี่ลูกน้องผู้น้องผู้ผ่านศึกมาโชกโชนสังหารศัตรูไปนับไม่ถ้วน วันนี้เขาจะต้องประลองกับลูกพี่ลูกน้องผู้พี่ซึ่งเป็นกษัตริย์ ผู้ชนะจะได้เป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ตามกฎของชนเผ่า พี่ชายดื่มยาปริศนาลงไป เพื่อลบพลังแบล็คแพนเทอร์ออกจากร่าง และรับคำท้าจากน้องชายอย่างยุติธรรม ด้วยร่างกายคนธรรมดา เมื่อสิ้นเสียงให้สัญญาณ การประลองก็เริ่มขึ้น ตอนแรกพี่ชายเป็นฝ่ายได้เปรียบเล็กน้อย ทำให้น้องชายบาดเจ็บเล็กน้อยได้หลายครั้ง แต่พอน้องชายเริ่มตั้งตัวได้ พี่ชายเริ่มตกเป็นรอง เริ่มจากถูกกรีดที่ต้นขา ต่อมาก็ถูกแทงที่ท้องอีกที สุดท้ายยังถูกแทงเข้าที่ท้องอีกครั้ง เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส พลังต่อสู้ก็ลดลงทันที พยายามดิ้นรนต่อต้านเฮือกสุดท้าย แต่กลับได้รับเพียงการโจมตีปลิดชีพ โชคดีที่ในช่วงเวลาคับขัน ผู้อาวุโสเข้ามาหยุดยั้งโศกนาฏกรรมไม่ให้เกิดขึ้น ผู้อาวุโสยอมรับผิดโดยตรง โดยโทษว่าการตายของพ่อลูกพี่ลูกน้อง เป็นความผิดของตนเองทั้งหมด ลูกพี่ลูกน้องโกรธจัด ด้วยความโมโหจึงสังหารผู้อาวุโสทันที ส่วนลูกพี่ลูกน้องอีกคนก็ทั้งเศร้าโศกและโกรธแค้น ใช้แรงเฮือกสุดท้ายโต้กลับ แต่ผลที่ได้กลับมาคือ ถูกลูกพี่ลูกน้องผลักตกหน้าผาสูง10,000 เมตร ไม่รู้เป็นตายร้ายดี ถึงแม้ทุกคนจะไม่เต็มใจอย่างยิ่ง แต่ตามกฎของเผ่าแล้ว ผู้ชนะคือราชา ลูกพี่ลูกน้องจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างชอบธรรม แต่ทว่าโชคไม่ดีที่ ลูกพี่ลูกน้องกลับเป็นทรราช พอขึ้นครองราชย์ก็ขุดไวเบรเนียมอย่างหนัก ขนส่งพวกมันไปขายทั่วโลก หลังจากเขาดื่มน้ำของสมุนไพรรูปหัวใจ และได้รับพลังของแบล็คแพนเทอร์สำเร็จแล้ว ก็ใช้กำลังข่มขู่ลูกน้องให้เผาสมุนไพรรูปหัวใจทิ้งทั้งหมด โชคดีที่นาเคียแฟนเก่าของลูกพี่ลูกน้องแอบขโมยไปดอกหนึ่งตอนเขาเผลอ หลังจากสมุนไพรรูปหัวใจถูกเผาทั้งหมด ลูกพี่ลูกน้องจึงคิดว่าตัวเองจะเป็นชายคนเดียวที่มีพลังของแบล็คแพนเทอร์ แต่เขาไม่รู้เลยว่านาเคียได้บอกเรื่องสมุนไพรรูปหัวใจแก่ราชินีไปแล้ว ราชินีจึงให้นาเคียกินสมุนไพรรูปหัวใจ แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะเธอรู้ดีว่าตัวเองเป็นแค่สายลับ ไม่สามารถระดมกำลังทหารไปต่อกรกับกษัตริย์องค์ใหม่ได้ เมื่อจนปัญญา พวกเขาจึงต้องไปหาเอ็มบาคูผู้นำเผ่าจาบารี เพื่อขอให้เขาก่อกบฏชิงบัลลังก์ แต่คาดไม่ถึงว่าเผ่าจาบารีนั้นมักจะไม่ยุ่งเกี่ยว ไม่คิดจะยุ่งเกี่ยวกับการแย่งชิงอำนาจ แม้ว่านาเคียและราชินีจะคุกเข่าลงพร้อมกัน และมอบสมุนไพรรูปหัวใจให้ ก็ยังไม่อาจสั่นคลอนเอ็มบาคู ผู้ตั้งใจจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวได้ ในช่วงเวลาสำคัญ เขาก็เผยแพร่ออกมา เขาพาทุกคนไปหาทิชาล่า ทุกคนต่างก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าทิชาลายังไม่ตาย ที่แท้ชาวประมงของเผ่าจาบารี พบเขาที่ริมแม่น้ำและพาเขากลับมา ในช่วงเวลาคับขัน แฟนเก่าได้มอบสมุนไพรรูปหัวใจให้กับราชินี หลังจากราชินีบดมันจนได้น้ำออกมาแล้ว ก็ป้อนให้ลูกชายดื่มด้วยตนเอง จากนั้นก็ใช้หิมะปกคลุมร่างเขาไว้ ที่ชันล่าผู้ดื่มน้ำสมุนไพรรูปหัวใจ ได้พบกับเสด็จพ่อผู้ล่วงลับในสภาวะจิตเดินทาง หลังจากการสนทนาที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก ที่ชันล่าก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา ทุกคนต่างยินดี น้องสาวของเขาก็รีบนำสร้อยคอชุดแบล็คแพนเทอร์ออกมาสวมมันไว้ที่คอของพี่ชาย พี่ชายก็ฟื้นคืนชีพพลังเต็มเปี่ยมในทันที ฟื้นคืนชีพกลับมา ก็รีบไปหาน้องชายทันที เพื่อสู้กันต่อจากการประลองครั้งก่อนที่ยังไม่จบ เห็นไหมล่ะ ข้ากลับมาอีกแล้ว ชนเผ่าชายแดน บุก สิ้นเสียงคำสั่งทหารฝีมือดี100,000นายจากเผ่าชายแดนก็บุกโจมตีพร้อมกันแต่ทว่าคู่ต่อสู้กลับมาเพียงลำพังเผชิญหน้ามือเปล่าเครื่องบินรบระดมยิงใส่แบล็คแพนเทอร์อย่างบ้าคลั่งไม่คาดคิดว่าแบล็คแพนเทอร์จะหลบหลีกการยิงได้ทุกลูกทหารกรูกันเข้ามารีบกางผ้าคลุมออกสร้างเป็นกำแพงพลังงานป้องกันพยายามสกัดแบล็คแพนเทอร์ไว้แต่คาดไม่ถึงว่าแบล็คแพนเทอร์กลับกระโดดข้ามไปแล้วอ้อมไปโจมตีด้านหลังใช้หมัดทุบลงบนพื้นทำให้เกิดคลื่นกระแทกอันทรงพลังทำให้เหล่าทหารกระเด็นล้มระเนระนาดแบล็คแพนเทอร์ก็คว้าหอกขึ้นมาหันกลับไปเล็งไปที่เครื่องบินรบแล้วขว้างออกไปสุดแรงหลังจากเครื่องบินรบเสียหลักไปครู่หนึ่งก็ตกกระแทกพื้นเครื่องพังคนตายตามด้วยลูกเตะ แต่วาคาบินั้นกระเด็นแบล็คแพนเทอร์นึกถึงความสัมพันธ์เก่าพยายามเกลี้ยกล่อมวาคาบิแต่คาดไม่ถึงว่าวาคาบิจะยืนหยัดสู้ตายเขาหันกลับปีนขึ้นที่สูงเตรียมใช้แผน B อย่า เขาเป่าแตรศึกโดยไม่ลังเล วินาทีต่อมากองทัพแรดหุ้มเกราะก็พุ่งกรูกันเข้ามาพวกมันมีนิสัยดุร้ายพี่แรดที่สวมเกราะเหล็ก ไม่เห็นศัตรูอยู่ในสายตาเลยแบกวาคาบิไว้บนหลังแล้วอาละวาดพุ่งชนไม่เลือกหน้าที่ที่มันไปถึงมีแต่ศพเกลื่อนกลาดจากนั้นแบล็คแพนเทอร์เข้าปะทะกับแรดตัวหนึ่งเขาใช้ความฉลาดคว้าเขาแรดไว้แล้วอาศัยจังหวะนั้นล้มมันลงด้วยแรงเฉื่อย สุดท้ายแบล็คแพนเทอร์ก็ขังไรโนไว้ใต้ซากเครื่องบินรบอีกด้านหนึ่งนายพลเกิดขัดแย้งกับคิวมองเกอร์จนกลายเป็นศัตรูกันและเปิดฉากต่อสู้กันคิวมองเกอร์รีบแปลงร่างเข้าต่อสู้ทันทีแต่คิดไม่ถึงว่าระหว่างการต่อสู้ด้วยความไม่ระวังทหารนายหนึ่งถูกคิวมองเกอร์จับเป็นตัวประกันในขณะที่นายพลหญิงกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากวาคานดาจงเจริญ ทหารได้พลีชีพเลือกที่จะสละชีพตนเองเพื่อประเทศชาตินายพลหญิงโกรธจัดขึ้นมาทันทีเปิดฉากเต็มกำลังเข้าโจมตีคิวมองเกอร์อย่างบ้าคลั่งในที่สุดทั้ง3คนก็ร่วมมือกันจับคิวมองเกอร์ให้คุกเข่าลงได้แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะถอดสร้อยคอชุดเกราะของคิวมองเกอร์คิวมองเกอร์ก็ยิงพลังใส่ทุกคนจนกระเด็นออกไปหมดพอดีตอนนั้นน้องสาวและอดีตแฟนสาวของแบล็คแพนเทอร์ก็มาถึงสนามรบเข้ามารับช่วงต่อจากท่านนายพลเพื่อเผชิญหน้ากับคิวมองเกอร์โดยตรงอดีตแฟนสาวขว้างจักรวงแหวนโจมตีคิวมองเกอร์ประสานกับน้องสาวที่ใช้ปืนพลังงานสองมือผลัดการระดมยิงแฟนเก่าฉวยโอกาสเข้าต่อสู้ระยะประชิดตอนอีกฝ่ายเผลอเธอปลดอาวุธของจินเฉียนเป้าได้อย่างกล้าหาญและชำนาญแต่ใครจะรู้ว่าเธอเผลอจนถูกจินเฉียนเป้าข่วนที่ต้นขาจนบาดเจ็บแถมยังถูกอีกฝ่ายใช้ท่าต่อเนื่องอันลื่นไหลเหวี่ยงตกเนินเขาไปน้องสาวก็ยังคงระดมยิงใส่จินเฉียนเป้าและกดจินเฉียนเป้าเอาไว้ได้สำเร็จจนขยับไม่ได้ดูท่าแล้วจินเฉียนเป้ากำลังจะหมดความสามารถในการต่อสู้เขาหยิบอาวุธขึ้นมาอย่างง่ายดายขัดขวางการโจมตีของน้องสาวแบล็คแพนเทอร์คิวมองเกอร์โต้กลับทำลายอาวุธของอีกฝ่ายแล้วซัดเธอล้มลงกับพื้นเมื่อเห็นว่าน้องสาวกำลังจะตายด้วยน้ำมือของคิวมองเกอร์พลังอันยิ่งใหญ่ของพี่ชายก็ระเบิดออกมาส่งทหารทั้งหมดกระเด็นไปในทันทีพุ่งชนเขาก่อนที่เสือดาวทองคำจะลงมือฆ่าเพียงเสี้ยววินาทีทั้งสองคนร่วงตกลงไปในรางรถไฟพลังแม่เหล็กซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสองต่อสู้ปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างการต่อสู้แบล็คแพนเทอร์ก็คิดแผนออกเขาเรียกน้องสาวบอกให้เธอเปิดใช้งานรถไฟพลังแม่เหล็กด้วยวิธีนี้ด้วยผลของอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพชุดแบล็คแพนเทอร์ก็จะได้รับผลกระทบจนใช้งานไม่ได้ทำให้ชุดไม่สามารถปกคลุมทั่วร่างได้ ส่งผลให้ชุดสูญเสียคุณสมบัติกันกระสุนกันดาบไป ทั้งสองฝ่ายอาศัยช่วงเวลาที่รถไฟวิ่งผ่าน ตะโกน ด่าทอ กันข้ามราง รอให้รถไฟเคลื่อนขบวนออกไปก่อนแล้วค่อยสู้กันต่อ ในระหว่างการต่อสู้แบล็คแพนเทอร์ได้เปรียบกว่าเล็กน้อย เขาคว้าอาวุธมาได้ แทงเข้าไปในร่างลูกพี่ลูกน้อง ด้านนอก เพื่อนร่วมทีมที่กำลังน้อยกว่า ตอนนี้ถูกเผ่าชายแดนล้อมไว้ภายในกำแพงพลังงานแล้ว ในช่วงเวลาวิกฤตแห่งความเป็นความตายนี้ เผ่าจาบารีที่ปกติไม่สนใจโลกภายนอก ทันใดนั้นก็โผล่มากลางสนามรบ ช่วยฝ่ายแบล็คแพนเทอร์พลิกสถานการณ์โต้กลับ ในไม่ช้าก็ตีเผ่าชายแดนจนแตกพ่าย วัดคาบิเห็นท่าไม่ดี อาศัยจังหวะที่อีกฝ่ายเผลอ ก็ขี่แรดบุกเข้ามาโจมตี ในช่วงเวลาคับขัน แฟนสาวของเขาเข้ามาขวางหน้าเอ็มบากูไว้ แรดกลับหยุดลงเอง แล้วเลียท่านนายพลอย่างเชื่องเชื่องเพื่อผูกมิตร ท่านนายพลเหลือบมองแฟนหนุ่ม แต่ไม่นึกว่าแฟนหนุ่มจะปีนลงจากหลังแรด ชักดาบหมายจะหักหลังไม่สนความสัมพันธ์ แต่ก็ถูกแฟนสาวห้ามไว้ด้วยคำพูด คุณจะฆ่าฉันหรือ ที่รัก เพื่อวาคานดา ไม่ต้องสงสัย